การจับแขนลงมาประเมินสถานการณ์ผู้ตามประเมินสถานการณ์
อืม
การคนนี้ประเมินสถานการณ์ สถานการณ์ปลอดภัย ต่อไปจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับเราคุกเข่าลง ทางฝั่งฝั่งที่ผู้ช่วยเหลือนะครับไว้เหนือศีรษะครับต่อไปนำมืออีกข้างครับมาประสานกับหัวไหล่อีกข้างหนึ่งนะครับต่อไปใช้มือจับนะครับยกบริเวณหัวเข่าข้อพับนะครับ
ให้เขาชัน
ยกตั้งขึ้นนะครับตั้งขึ้น
ชันเข่า
ต่อไปใช้มืออีกข้างนะครับจับบริเวณหัวไหล่นะครับพร้อมกับจับพลิกนะครับเข้าหาตัวเอง
พลิกมา
นะครับนะจัดท่าอะไรเรียบร้อยนะครับนะลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็รอรถพยาบาลหรือรถกู้ชีพ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสาม
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแปด
สี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก แปดยี่สิบเก้าสามสิบ อ่า กดหน้าผากลง แล้วก็เอานิ้วมือนิ้วมือของเราที่กดนั่นน่ะบีบจมูก เชยคางเปิดปากผู้ป่วยหนึ่ง ต่อไปครั้งที่สอง เจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ช่วยหายใจหน่อยสองครั้งนะครับเอาเอาเลยเอาไว้หนึ่ง เอาไว้สอง อ่ากลับมาพักหัวใจก่อนเอามา หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบ อ้าวช่วยหายใจครับ
ต่อไปครั้งที่สี่นะ
หนึ่ง สองนักเรียนช่วยนับด้วยเอาเริ่ม หนึ่งและสองและสาม
จับบริเวณหัวไหล่นะครับพร้อมกับจับพลิกเข้าหาลำตัวอ่าพลิกเข้าหาลำตัว นะครับ นะอันนี้ก็คือท่าพักฟื้นสำหรับ ผู้ที่มีสติหรือชีพจร